รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แขกรับเชิญของ Wealthy DIY ในวันนี้เนี่ยชีวิตเขาวนเวียนอยู่กับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงค่ะ แผนการเงินของเขาเรื่องจัดการความเสี่ยงนี้ต้องเป๊ะแน่นอนเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันค่ะ เราอยู่กับดร.สุธี โมกขะเวสสวัสดีค่ะคุณเป้ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับ
เอาให้อัปเดตกันก่อนตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ก็เป็นChief Risk and Strategy Officer อยู่ที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็ดูแลทั้ง
อืม
ยุทธศาสตร์องค์กรแล้วก็ดูแลเรื่องของการบริหารความเสี่ยงทั่วทั้งองค์กรด้วย
อืมแล้วก่อนหน้านี้ก่อนจะมา
ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับเมืองไทยมานานแล้วอยู่มาเป็น10
อ่า
ปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมาลุย
อืม
full time ก็เพิ่งปีนี้
อ๋อเห็นว่าสอนเป็นอาจารย์สอนเรื่องบริหารความเสี่ยงด้วย
ใช่ครับผมสอนเรื่อง
อืม
บริหารความเสี่ยงเป็น financial risk management แล้วก็เป็นสอนเรื่อง
อืม
financial derivative เกี่ยวกับตราสารอนุพันธ์แล้วก็พวก
อื
quantitative trading นะครับ
ม อื มอาจจะเห็นไหม แบบที่พี่การเกริ่นไปคือชีวิตวนเวียนอยู่กับบริหารความเสี่ยง
อ๋อครับ
ใช่ไหมเรื่องความเสี่ยงเป็นศูนย์สิอย่างงี้
<laughs> ไม่ใช่นะครับผมต้องถามก่อนว่าเวลาเราบริหารความเสี่ยงเราบริหารความเสี่ยงเพื่ออะไร
ไม่ใช่ อืม
มันก็ต้องมีเป้าหมายเป้าหมายก็คือตัว
อืม
risk appetite หรือตัวที่เขาเรียกกันว่าตัวความเสี่ยงที่เรามุ่งหวัง เพราะว่าเวลาที่เราเลือกที่จะรับ risk มาตัวหนึ่งเนี่ยเรารับมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะแลกกับผลตอบแทนที่เราคาดหวังในอนาคต
อืม อ
นะก็ต้องมองว่าความเสี่ยงที่เรารับมาเนี่ยมันเหมาะสมกับผลตอบแทนที่เราคาดหวังในอนาคตหรือเปล่า
ืม อืม
แล้วเรารับความเสี่ยงนั้นได้มากน้อยเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทางองค์กรก็ต้องพยายามที่จะ คิดแล้วก็พยายามที่จะ ปฏิบัติตามเพื่อที่จะได้มีการอยู่รอดในระยะยาวหรือว่ามีเสถียรภาพในระยะยาว
อืม อืม อืมจริงๆเนี่ยพอไอ้เนื้องานปัจจุบันเนี้ยบริหารความเสี่ยง ชีวิตก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างอะ ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะ เจอกับความเสี่ยงอะไรบ้างไหมเพราะเราอยู่ในแวดวงประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือความเสี่ยงในเชิงของ
อ่า
risk ที่เราเจอในประกันเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงว่า ถ้าเป็นประกันชีวิตก็จะอาจจะนึกถึง mortality ก็คือคนที่เสียชีวิตมากๆนะ
อืม
แต่พอเวลาเรามาวิเคราะห์ดูจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทประกันชีวิตในความเสี่ยงที่เจอเยอะที่สุดเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่มาจากด้านการลงทุน
อืม
หรือถ้าจะขยายมากกว่านั้นก็คือเรื่อง asset liability management คือการบริหารสินทรัพย์และหนี้สินให้มันสอดคล้องกัน
อืม อืม
เพราะว่าเวลาที่เราขายกรมธรรม์กรมธรรม์นึงเนี่ยเราคุ้มครองลูกค้าในระยะยาวแล้วเราก็สัญญากับเขาไว้ว่าเราจะหาผลตอบแทนให้เขาเท่านี้เท่านี้
อืม อืม
ตอนนี้ พี่คงทราบดีว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันลงมานะลงมาเยอะเนี่ยก็แปลว่าอะไรแปลว่าเงินที่เรารับมาจากลูกค้าแล้วเราต้องบริหารเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะ challenging มากขึ้น มันก็ต้อง
อืม
ดูดีๆว่าเราจะหาผลตอบแทนให้ได้มากขึ้น ในกรอบความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ย
อืม อืม
เราจะทำยังไง
อืมอืม
คือถ้าเราไปสัญญาลูกค้าเยอะแล้วเรา take ความเสี่ยงเยอะมันก็เป็นความเสี่ยงของบริษัทไป
อ่า ของเรา อันนั้นเป็นเรื่องของบริษัท
ครับ
เป็นภาพใหญ่ที่เราอาจจะต้องดูอะไรอย่างนี้ทีนี้ความเสี่ยงของตัวเองสิทุกวันนี้มีความเสี่ยงไหม
อ๋อ ก็มีอยู่แล้วครับ ก็ผมก็ ในเชิงของการลงทุนเนี่ยก็เป็นคนที่ ถ้ามองเป็น risk appetite level ก็อาจจะบอกว่า ค่อนข้างอยู่ medium to high risk appetite
อืมอันนี้ไม่ต้องมีเดียมแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้หายได้ไหม
นะครับ
หายได้
high ก็ไม่ได้ aggressive ขนาดนั้น แต่ว่าก็ฮะก็
ไม่ได้
คืออย่างในการลงทุนเนี่ยผมก็จะมองว่าผมถ้าใช้เป็นแบบ structure ที่ว่าตอนแรกก็อาจจะเลือกลงทุนในasset ที่ค่อนข้าง safe สัก 80% อีก 20% ก็อาจจะ
อืม
take high risk นี่นะครับ
โอ้80%นี้เต็มเหนียวเลยใช่ไหม
ไม่ 80% ที่ safe นะ 20%
อ๋อ ขอโทษ 80%นี้
ครับ
safe
ครับ
ไม่สมวัยเลยอ่ะ
นะ
เราวัยรุ่นอยู่ไง <laughs> เราต้องเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นค่อนไปทางปานกลางนะพี่การใช้คำ
อ่ะ คือเหตุผลนั่นหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราคิดถึง asset allocation หรือการแบ่งสินทรัพย์เนี่ยในการลงทุนเนี่ย
อืม
เรามักจะลืมคิดถึง asset ประเภทที่เป็น real estate นะซึ่ง real estate เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนใหญ่แล้วคนมีบ้านเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องบ้านแต่บ้านเนี่ยมัน
อืม อืม
consume หรือว่ามันกินในเชิงของ asset allocation ไปค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งก็อยู่บ้านนะก็มีบ้านอยู่มี asset เป็นที่ดินอยู่มันก็ไม่สามารถมันก็ถือว่าเป็น
อืม
asset ที่เราจัดการได้ไหมเราก็จัดการได้แต่มันก็ส่วนใหญ่
อืมอืม
ที่เหลือก็มาแบ่งอีกทีนึง
อืม แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นยังคงธีมการลงทุนอย่างนี้อยู่ก็คือการ
คือถ้าเกิดสมมุติว่า strip out ตัว real estate asset แล้วเนี่ย
อ่า
แล้วมาดูที่เป็น invested asset เป็นแบบที่ไม่ใช่ real estate อย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
50-50 ได้
อืม
ครับ
อืม ก็กลางๆแหละกลางๆแหละไม่ได้แบบ
กลาง
ไม่ได้น้อยไม่ได้มาก อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ครับ
neutral
ก็จะเรียกว่า neutral ก็คงได้
ได้ไหม ได้ใช่ไหมอืมเอาพูดถึงแผนการเงินดีกว่า
กลาง ครับ
ภาพรวมตอนนี้แผนการเงิน ออกแบบไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้มันมีหลายธีมซึ่งค่อนข้าง challenging เพราะว่า อัตราดอกเบี้ยก็ทุกคนก็บอกว่าจะขึ้น
อืม
แต่ว่าผมมองว่า cyclically เนี่ย ตั้งแต่ 1980s มาเรื่อยๆเนี่ยอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็อาจจะมีขึ้นบ้างแต่ว่ามันเป็น
อืม อืม
long term trend ที่จะลงมา
อืม
เหตุผลอันหนึ่งที่มันลงมาเยอะๆก็อาจจะเป็นเรื่องของ demographic ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
บางทีเราก็ไปโทษว่าเฟดเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าพอมาดูกราฟถ้าดูระยะยาวแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น
อ่า
long term trend down trend จริงๆนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะยากขึ้นก็ถามว่าอ้าวแล้วยังไงถ้าเรามองว่าอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นเราไป long bond ปุ๊บ long bond ที่ duration สูงเวลาอัตราดอกเบี้ยขึ้นมันก็
อืม
hurt เรา
อืม
ส่วนถ้าดอกเบี้ยขึ้นตอนนี้เราก็บอกว่าเราไปลงทุนใน equity แต่ equity เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยขึ้นตอนนี้มัน sensitive มาก อย่างในสหรัฐนี่มันไม่ตัวเศรษฐกิจกับตัว ตลาดทุนเนี่ยมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว
อืม
บางทีเวลาข่าวออกมาว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยตลาดทุนลง
อืม
เหตุผลเพราะเขาคิดว่าถ้าเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่เนี่ยเฟดก็จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยพอเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเขาลด
อืม
liquidity ratio ในตลาดปุ๊บหุ้นมันก็ตก
อืม อืมอืม
นะครับ เราก็เลยต้องมานั่งคิดคิดยากขึ้นว่าแล้วเราจะลงทุนใน asset ประเภทไหน ซึ่งมันจะมีเสถียรภาพ
อืม อืม
นะในระยะยาว
ค่ะ
สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยก็เป็นพวก alternative investment
อืม
alternative investment ก็อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็น real estate infrastructure เป็นพวก hedge fund เป็น
อืม
private equity พวกนี้ก็เป็นสิ่ง
อืม โอ้นี่ advance มากเลยอ่ะ
ที่น่าจะตอบโจทย์ในระยะยาวตอนนี้ได้
อืม อืมอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น
ครับ ครับ
นี่เริ่มแบบว่าพอเข้า advance เดี๋ยวคุยกันกับคุณเป้กันต่อในช่วงหน้าค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาลงทุนเนี่ยโอ้โหหลายคนอาจจะแบบโอ้โหคนนี้ลงทุนอะไรเนี่ยแบบ hedge fund หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ใช้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ ใช้ค่ะ ของใช้ในบ้านอะไรอย่างนี้หรือบางครั้งก็เอาไปช้อปปิ้งบ้างก็มีบ้าง
ก็ของใช้ภายในบ้านนะคะแล้วก็พวก เสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ย ซื้อของใช้เป็นส่วนใหญ่ ก็เติมน้ำมันซื้อของใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รูดซื้อของกินอาหารทั่วไปอะค่ะ
เดี๋ยวนี้น้อยคนที่จะไม่มีบัตรเครดิตไว้ในกระเป๋า เพราะจับจ่ายใช้สอยก็ง่าย พกพาสะดวก แถมใช้แล้วมีสะสมแต้มแลกของอีกต่างหาก บางทีการทำบัตรเครดิตอาจจะง่ายยิ่งกว่าเข้าร้านสะดวกซื้อซะอีก เรียกได้ว่าใช้กันเพลิน แต่ขึ้นชื่อว่าบัตรเครดิตแล้วก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าเผลอใช้จนลืมตัว ก็อาจมีหนี้กองโตโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าใครพลั้งพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่า K-Expert มีคำแนะนำวิธีการจัดการหนี้บัตรเครดิตได้ค่ะ
แอนดูสิเดี๋ยวนี้เวลาคนเดินมา10คนเนี่ยนะพี่เดาว่าในกระเป๋าสตางค์เนี่ยจะต้องมีบัตรเครดิตกันทุกคน
โอ้เห็นเลยชัดเลยกระเป๋าบวมทุกคนเลยถูกไหมคะมีแต่บัตร
ใช่ไหมแต่หลายคนใช้แล้วก็พลาดท่าตกหลุมพรางหนี้บัตรเครดิตไปมาถาม K-Expert แอนดีกว่าว่าจะมีวิธีปลดเปลื้องหนี้สินจากบัตรเครดิตยังไงดี
โอ้โหจริงๆการปลดหนี้บัตรเครดิตเนี่ยจะว่ายากก็ยากนะคะแต่จะว่าง่ายก็ง่ายนิดเดียวนะคะเหมือนเราไม่สบายแล้วเวลาไปหาหมอถ้าเรารู้อาการแล้วเราไปเร็วเนี่ย
อืม
มันช่วยได้เร็วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราจะปลดหนี้บัตรเครดิตอันดับแรกเลยคือหยุดใช้ก่อนจะได้รู้ว่าจริงๆตอนนี้เรามีหนี้อะไรอยู่บ้างเสร็จแล้วก็ต้องบอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันอาจจะต้องตรวจสุขภาพตัวเองอะ
อืม อืม อืม
วิธีการตรวจสุขภาพคือต้องเขียนออกมาว่าตอนนี้เรามีหนี้บัตรอะไรอยู่บ้าง มีหนี้อยู่เท่าไหร่ดอกเบี้ยกี่บาทแล้วเราต้องจ่ายทุกเดือนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่มันจะได้รู้ว่าเอ๊ะเดือนนี้ฉันจ่ายไหวไหม
อืม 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 อ๋ออืม
แล้วจะไปจัดการหนี้ตัวไหนก่อน ทีนี้เนี่ยเรารู้สาเหตุแต่ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่า
อืม
เราจะจัดการยังไงเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการของตัวเองเนี่ยต้องทำบันทึกรับจ่าย
อ่ะ อ๋อ
บันทึกรับจ่ายเขียนง่ายง่ายเลยค่ะคือมีรายได้เท่าไหร่
อ่ะพี่การเอามาง่ายๆเอากระดาษมาแล้วก็จดหมด
ใช่ค่ะมีรายได้เท่าไหร่ฉันใช้อะไรไปบ้าง
เท่าไหร่ อ่ะ
อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดทิ้ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราบอกว่าเรามีหนี้แล้วยังไม่โคม่าคืออาการเบื้องต้นเนี่ยแก้ง่ายหน่อยคือรายการไหนไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องใช้
อ่า อืม ตัดออกไป
แต่เราไปก็มีเงิน
เป็นสมาชิกอ๋อฟิตเนสตัดออกไปสมา
ไปวิ่งในสวนแทน
เออไปวิ่งในสวนอะไรอย่างงี้หรือแบบว่าอะไรนะเป็นสมาชิก
สวน จ่ายค่าในสวนนิดหน่อย
magazine ตัดออกไปก่อน
เดี๋ยวไปยืมเพื่อนอ่าน
ช่วงนี้อ่านออนไลน์เอาเอ่อเออเออเออเนาะ
ใช อะไรอย่างเงี้ยตัดอะไรค่ากาแฟ
อ่า
วันถ้าสมมติว่ากินกระชงจากบ้านไปก่อน
เออ
ตัดอะไรพวกเนี้ยที่ไม่จำเป็น
ก็คือเหมือนกับปรับไลฟ์สไตล์เดิมๆของตัวเอง
ใช่พอปรับเสร็จเนี่ยพอมีเงินเหลือก็รีบเอาไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตที่มันมีดอกเบี้ยสูงๆหรือยอดเงินไหนก็ได้ที่มูลค่ามันเยอะๆเพราะเวลาไปคูณดอกเบี้ยแล้วมันต้องเสียดอกเบี้ยจ่ายเยอะ
อืม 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 อืม
อันนี้คือวิธีการเบื้องต้น
อ
แต่ใครืที่บอกว่าเริ่มโคม่าแล้ว
ม โอ
เช่น้จ่ายแต่ขั้นต่ำแล้วเริ่ม
อ๋อถ้าจ่ายขั้นต่ำนี่ถือว่าโคม่าแล้วเหรอ
ยังมีหลายอาการไม่ใช่แค่ขั้นต่ำอย่างเดียวอาจจะอย่างเช่นไปเริ่มไปหยิบยืมเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเริ่มไม่ค่อยจ่ายแล้ว
อ่ะ อ่ะ อืม แอนมีให้ยืม500ป่ะอะไรอย่างเงี้ยเหร้อ
โอ ยใช่เราไม่รู้เราเขายืมอะไรถูกว่าอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มหยิบยืมแล้วอันเนี้ยเริ่มดูโคม่าแล้ว
เออ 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 อืม
อันเนี้ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงแต่วิธีการแก้ยังต้องจดเหมือนเดิมเพราะเราจะได้รู้ว่าอันไหนที่มันลดได้ก็จะได้ลดลองมาสำรวจตัวเองค่ะว่าวันนี้เรามีสินทรัพย์อะไร
อืม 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 อืม
หรือมีของอะไรที่มันขายแล้วแปลงเป็นเงินได้ไหม
อืม
ถ้ามันมีเนี่ยเราก็แปลงเป็นเงินแล้วรีบเอามาปิดซะ
อ่า
ถ้าเราจัดการหนี้ได้หมดแล้วสำคัญเลยคือถ้าเรายังหักห้ามใจตัวเองไม่ได้อะ
อืม
เปลี่ยนจากบัตรเครดิตเนี่ยเป็นบัตรเดบิตแทน
อืม
คือต้องมีเงินอะถึงเอาไปรูดซื้อได้
อืม อืม
อย่างเงี้ยช่วยเป็นการป้องกันพฤติกรรมเลย
ก็เรียกว่าเหมือนกับหยุดสร้างหนี้เพิ่มเติม่
ใช ค่ะ
เคลียร์ก้อนเก่าให้จบก่อน
ใช่
เออ
แล้วที่สำคัญคือพอเราเคลียร์เสร็จแล้วบางคนบอกว่าฉันไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนะคือคนใช้เป็นหนี้บัตรเครดิตอาจจะเพราะจำเป็นก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าควรจะมีเงินออมสักหน่อย
อ่า อ่า อ
คือเก็บไว้เผื่อถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเราก็ไม่ต้องเป็นหนี้
ื ม เนาะ ใช่เพราะคนเรามันจะมีเรื่องฉุกเฉินอะไรได้ตล่อดอ่ะแต่ฟังดูแล้วก็ค่อยๆทำ
ใช ค่ะ ใช่
ค่อยๆแต่อดต้องอดทนเนาะ
ต้องอดทนค่ะคืออยู่ที่วินัยเลยอะ
อืม ใช่
ต้องบอกว่าเหมือนเราเอาเงินเขามาใช้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังทยอยคืนเราก็ต้องมีวินัยและอดทนค่ะช่วงแรกเหนื่อยหน่อยแต่เดี๋ยวปลดได้สบายแน่นอน
อ่า ใช่ใช่ อ่า เราจะก็จะเป็นผู้เป็นอิสระจากหนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่พอมีเงินเดือนมาคราวนี้เราได้ใช้เงินเดือนของเราเต็มๆละไม่ต้องไปใช้หนี้
อ่า วันนี้ขอบคุณ K-Expert แอนมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดี ปรึกษาได้ทุกเรื่องการเงินที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา
กลับมาคุยกับคุณเป้กันต่อค่ะแหมเมื่อกี้หลายคนฟังแล้วแบบอะไรเนี่ยแต่คนนี้ลงทุนอะไร
ครับ
hedge fund เอ่ยอะไร
ครับ ไม่ได้ยากเหมือนคิดครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นasset
เออ อืม
ที่ถ้าเราพยายามเข้าใจมันเนี่ยมันโอเคนะฮะแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีศัพท์เยอะนะครับบางคนก็มาพูดว่าทำให้มันดูหวือหวาจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
อืมอืม อืม จริงๆไม่ได้หวือหวาอะไรใช่ไหม
นะครับครับ นะอย่าง hedge fund บางตัวเนี่ยเขาพูด long short เนี่ยโอ้
อืม
ฟังดูยากนะฮะ
อืม
long short อย่าง long นี่ก็คือเราซื้อ asset ตัวนึงก่อนแล้วเราค่อยขายมันนะแต่มันมีเทคนิคที่เราสามารถขายมันก่อนแล้วเราซื้อได้
อืม อืม อืม
นะนั่นก็เป็น shorting long กับ short ธรรมดาแล้วมาบวกกันเหตุผลที่มันดีเวลาที่เราเอา long กับ short บวกกันเนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะลดตัว systematic risk ในตลาดได้นะครับ
อืมอืม
ในตลาดเนี่ยเวลาที่เราได้ผลตอบแทนจากหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยมันจะ compose ถ้าเราเชื่อใน CAPM นะ Capital Asset Pricing Model มันก็อาจจะมี
อื ม
factor 2 factor
อื
factor หนึ่งที่เรียกว่า
ม
idiosyncratic risk
อืม
กับอีกตัวหนึ่งที่เรียก systematic risk
อืม
สองตัวนี้มาบวกกันตัว systematic risk ก็คือพูดง่ายๆว่าสมมติว่าเราลงทุนในหุ้นไทยตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่กระทบทั้งตลาดเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าคุณจะเก่งยังไงก็ตามอ่ะมันก็กระทบหุ้นตัวนั้นแน่ๆส่วนตัว
อืม
idiosyncratic risk หรือตัว specific risk เนี่ยเป็น risk ที่มันเกิดขึ้นกับบริษัทบริษัทนั้นบริษัทเดียวอย่างเช่นไฟไหม้บริษัทนั้นมันเกิดขึ้นที่เดียวมันไม่ได้ลง
อืม อ่า ไม่ใช่แบบภาพรวมเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเวลาเราลงทุนในหุ้นแล้วมันจะ diversify เพราะเวลาเรา diversify แล้วเนี่ยตัว specific risk เนี่ยมันจะลดลงมันหายไป
อืม อืมแต่โดยรวมก็คือ อันเนี้ยพอพูดถึงเนี้ยพี่อยากย้อนไปเลยอ่ะ
ครับ
นี่ลงทุนแบบเนี้ยตั้งแต่หนุ่มๆเลยปะ
อ๋อก็ผมมาสนใจเรื่องการลงทุนใน alternative investment ตอนที่ทำปริญญาเอก
อืม โอ
แล้วก็มองว่ามันน่าจะมีอะไรที่ช่วย
้
เพิ่ม ตัว ผลตอบแทนเมื่อเรา take ความเสี่ยง into account แล้วเนี่ย
อืม
เมื่อเราเอาความเสี่ยงมา adjust แล้วเนี่ย
อืม
จะช่วยให้ตัวนี้ดีขึ้นเรียก
อืม
Sharpe ratio หรืออะไรเงี้ย
ซึ่งมันดีดีกว่าจริงๆใช่ไหมคือน้อยคนที่จะลงทุนแบบนี้นะพี่ว่า
มันดี ใช่คือเหตุผลที่คนส่วนมากบอกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะดีเพราะว่าข่าวที่เราได้ยินเนี่ยมันจะเป็นข่าวแต่เรื่อง
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเมดอฟเรื่องการโกงเรื่อง scandal เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ดีแต่ว่ามันมีหลาย
อืมอืม อืมอืม
fund ซึ่งมัน perform ดีมากเลยแต่เขาเงียบื
อ ม
เหตุผลที่เขาเงียบเพราะว่าเขาไม่ต้องหาลูกค้าใหม่
อืม
เรื่องอะไรเขาจะไปโฆษณาเขาจะไปทำอะไรเขา
อืม ไม่หลายคนเป็นงี้ มองหาการลงทุนทางเลือกอะไรใหม่ๆสนใจศึกษาแต่ก็ไม่กล้าลงทุนอันนี้ถือว่าลงทุนเลย
ครับ ก็เราที่เหตุผลที่ลงเนี่ยเพราะว่าเราก็มองว่าเราก็ศึกษามาแล้วแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ย asset ที่เวลาที่เรา add เข้ามาเนี่ยมันควรจะเป็น asset ที่ ความ correlation coefficient นะฮะสัมศึกษาสัมพันธ์เนี่ยมันต่ำก็คือมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม อืม
อย่างว่าเวลาเราพูดในตลาดว่าเราอยากจะ
อืม
diversify เนี่ยแต่เราไปซื้อหุ้นที่มันวิ่งในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันไม่ช่วย
อืม อ่าเข้าใจ
เราต้องเลือกหุ้นหรือว่าเลือก asset class ที่มันวิ่งคนละทิศทางกันเพราะอะไรเพราะว่าเวลาตัวนึงตกอีกตัวนึงขึ้นมันก็จะ
อืม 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 ขึ้น
balance กัน
ก็กระจายความเสี่ยงไป
ใช่
ถือว่าเป็นการกระจายไม่เพราะถ้าฉันไม่พูดสรุปเดี๋ยวเขาจะพูดว่าต้อง
ครับ
diversify <laughs> ฉันต้องพูดดักไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องการสูตรนี้
ใช่ใช่
ทุกวันนี้เยอะไหมฮะสมมติในเงิน100 บาท
ครับ
คุณเป้ลงพวกการลงทุนทางเลือกเยอะไหม
อาจจะสัก40%
โอ้
แต่มันก็มีหลายหลาย
พอร์ตนี้ผาดโผนอ่ะ
อ่ะเราคิดอย่างนี้ไงเราคิดว่ามันผาดโผนแต่มันอาจจะไม่ใช่
อ่า
มันอาจจะนิ่งกว่าก็ได้
เออ
อย่างเช่นstrategy บางตัวใน hedge fund ที่เราเรียกกันเนี่ย อย่างเช่นพวก equity market neutral เนี่ย ความเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นนะ
อืม อืม
volatility หรือตัว standard deviation ความ
อืม
เนี่ยเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักอาจจะอยู่ที่ 5-6%หุ้นอยู่ที่ 40 อ่ะ
อืม อื มอื
มันคนละเรื่องกันเลย
ม
แต่ว่าเราก็มี perception ว่า hedge fund นี่มันจะเสี่ยงมาก
อืมอืม
โดยรวมแล้วมันมาจากเรื่องของการที่ hedge fund ส่วนใหญ่เนี่ยจะ take leverage ค่อนข้างเยอะ ก็คือกู้เงินมาเล่นน่ะ
อืม นี่ลงทุนไม่เหมือนคนอยู่ประกันชีวิตเนาะ เราไม่เคยเห็นคนอยู่ประกันชีวิตแล้วแบบผาดโผนอะใช้คำว่าผาดโผนได้นะคนลงทุนแบบเนี้ยต้อง
อ๋อ มันไม่ได้ผาดโผนเท่าไหร่นะผมว่าคือ
เออ
มันเป็นเรื่องของการที่คนส่วนมากมี perception ว่าพวกนี้มันผาดโผนมากกว่า
มัน คนจะรู้ว่ามันเสี่ยงมากเลยไม่อยากยุ่งแต่คุณเป้เนี่ยคิดว่าเอาเข้าจริงแล้วมันไม่เห็นจะเสี่ยงอะไรเลยถูกปะ
อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่เพราะมัน
เออ
diversify มันเป็น risk เราต้อง take risk เพื่อจะได้ reward ใช่ไหม
อ่าเออเออ
อย่างตัว asset class อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ก็คือตัวที่เขาเรียก insurance linked security insurance linked security
อันนี้เป็นยังไง
มันเป็น fund ซึ่ง fund ตัวนี้จะไปลงทุนใน cat bond cat bond ก็คือ catastrophe bond bond พวกนี้เป็นบอลที่สมมติว่าถ้าเกิดมีแผ่นดินไหว7ริกเตอร์ในลอสแอนเจลิสเนี่ยไอ้บอลตัวนี้เหมือนกับ default ไปเลยแต่ถ้าไม่มีแผ่นดินไหวผ่านมา
อืม
1 ปี 5 ปีปุ๊บเราก็จะได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง
อ่า
ถามว่าทำไมเราจะไปลงในพวกนี้ เพราะว่ามัน diversify
อืม
risk ของหุ้นตกในเมืองไทยกับ risk ของแผ่นดินไหวในอเมริกาเนี่ย
อ่า อืม อืม
มันความสัมพันธ์มันต่ำ
อืม
เพราะฉะนั้นเรา diversify ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี
เออซึ่งดีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นการแบบว่า
ได้กระจายความเสี่ยงใช่ก็มี
ใช่ไหม
asset อย่างนี้เยอะหลายหลายประเภท
ซึ่ง
พวก infrastructure fund อย่างเงี้ยก็มีพวก
infrastructure เราคนไทยยังคุ้นไงใช่ไหมเออ
แต่ infrastructure ของไทยก็ยังไม่ได้เป็น infrastructure ที่มันแท้จริงอย่างเช่นอย่างที่อื่นเนี่ยเขาจะทำอย่างเช่นเขาอาจจะ ทำ infrastructure fund สำหรับลานบิน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเครื่องบินบินขึ้นบินลงเนี่ยก็จะได้รายได้ออกมา
อ่า อืม
แล้วรายได้เนี่ยมาจ่ายตัว fund
และไอ้กรณีอย่างเงี้ยสมมุตินะสมมติเฮ้ยเกิดแผ่นไอ้บอลสมมติที่เราซื้อมันเกิดแผ่นดินไหวใน
โดยตรง
อเมริกา
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่
โอเค แล้วเงินต้นก็ไม่ได้หายหมดเลย แต่ว่าอะไรนั่นคือเหตุผลที่เราซื้อเป็น fund พอเราซื้อเป็น fund เนี่ย exposure ต่อ single single location เนี่ย
อืม
มันน้อยมากมันอยู่แค่ 0.2 เอง
อืมอืม
อย่างเช่นทำมาในอดีตเวลาที่มีแคทรีนามี
อืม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 
แผ่นดินไหวที่เรื่องฟุกุช
อืมอืม
ิมาเรื่องน้ำท่วมอะไรเนี่ย
อืม
มันกระทบ 2-3%
อื
แปลว่ามันความเสี่ยงมันต่ำกว่าหุ้นไทยด้วยซ้ำ
ใช่แต่หลายคนยังไม่รู้จักพวกเครื่องไม้เครื่องมือทางการลงทุนอะไรพวกนี้
ครับ
ใช่ไหม
คือของไทยเราก็ยังไม่ได้เปิดเต็มตัวนะครับผมก็เข้าใจถ้าทางกลตก็คงกำลังดูอยู่ว่า แน่นอนว่าทางกลตก็ต้อง protect retail investor นะฮะนักลงทุนรายย่อยแล้วก็คงไม่อยากให้ไปทำอะไรที่มันเสี่ยงมากเราก็ต้องสร้างกฎแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะผ่อนปรนกฎพวกนี้
แม่เป็นคนที่ลงทุนบอกว่าสนุกฟังแล้วสนุกแต่ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในแวดวงประกันชีวิต
ครับ
ถ้าโหมดของการ จัดการความเสี่ยงส่วนตัวนะ อันนี้ไม่ใช่บริษัทแล้วนะส่วนตัวคุณเป้นี่ครอบคลุมเลยไหมประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพประกัน
อ๋อครับแน่นอนก็ต้องการชีวิตนี่ก็มีลูกเล่นหลายอย่าง ซึ่งมันจะช่วยเราได้นะฮะอันหนึ่งก็คือแน่นอนว่า uncertainty หรือความไม่แน่นอนที่เกี่ยวกับอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่อง mortality เรื่องความตายเรื่องอะไรเงี้ยมันก็มีมาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามใช้เครื่องมือพวกนี้ในการที่จะบริหารความเสี่ยงที่เราไม่อยากรับ ในเทคนิคในการจัดการความเสี่ยงเวลาที่เราได้บ่งชี้ความเสี่ยงแล้ว เราประเมินความเสี่ยงแล้ว เรามา เรื่องของ response หรือตอบสนองต่อความเสี่ยงเนี่ยมันจริงมันทำได้ 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือว่าเราเห็นมาแล้วเรารับมันตรงๆเลย ก็ take risk ตรงนี้ไป อย่างที่ 2 ก็คือเรา lower the risk นะลด risk ลงมาก็อย่างเช่น สมมติว่าตอนแรกเราจะซื้อทองอาจจะซื้อทองล้านบาทแล้วกัน เราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ทองมันแกว่งมากเสี่ยงไปเราก็ลดมาซื้อแค่ 500,000นะครับอันที่ 3 ก็คือ risk transference ก็คือ insurance เนี่ย risk บาง risk เนี่ยเราไม่อยาก take เลย แต่ว่าเราต้อง take อ่ะมันอยู่ใน business อย่างเช่น เราอัคคีภัยอย่างเงี้ยสมมติเรามีธุรกิจเรามีออฟฟิศอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ เราบอกว่าเราไม่อยาก take risk อัคคีภัยเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีอยู่ทุกวัน วิธีที่เขาทำก็คือเราจะ transfer risk นั้นออกไปให้คนอื่น ส่วนอันสุดท้ายก็คือเรื่อง avoid ก็คือเราไม่รับ risk นั้นเลย แต่ว่าบางประเภททำไม่ได้นะ อย่างเช่น risk ของ mortality ของ health เนี่ย เราคงไม่อยากรับเลย
เราไม่อยากได้มะเร็งเลย
ไม่สบายแต่มันทำไม่ได้ มันช่วยไม่ได้เราก็ต้องจัดการตรงนี้ออกไป นะครับซึ่งตอนนี้ประกันชีวิตก็มี product หลาย product ที่ จริงๆแล้ว product ประกันชีวิตเนี่ยเป็น product ที่ blend ระหว่าง saving กับ investment ผู้ผิด investment saving แล้วก็ protection นะครับซึ่งเราก็ต้องเลือกว่าเราอยากได้อะไร ถ้าเราอยากได้ protection มากๆเราก็ซื้อแบบหนึ่งถ้าเราอยากได้ saving หรือ investment มากเราก็ซื้ออีกแบบหนึ่ง ก็ประกันชีวิตก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องการลงทุนได้
ของคุณเป้นี่เลือกแบบไหนเป็นหลักคะ protection
ผมซื้อแบบสองแบบแบบบาร์เบลก็มีแบบทั้งแบบ protection แบบ whole life ก็มี แล้วก็อาจจะเป็นพวก single premium ที่มันได้ yield ก็มีอันนั้นก็เป็นเหมือนของ saving ไป
ในฐานะที่อยู่ในแวดวงประกันมีซื้อแบบมีประกันอะไรแปลกๆที่แบบว่า เออไอ้นี่ต้องทำเอาไว้ เรา
ประกันแปลกๆ
เออใช่เราเคยได้ยินแบบว่า เช่นอะไรอ่ะ พวกมือหรือบางคน
อ๋อถ้าเป็นอันนั้นถ้าเป็นพวกใช่ใช่ถ้าเป็นพวก
กอล์ฟพวกอะไรอย่างเงี้ยอืม
นักกีฬาเขาก็จะมีดาราเขาก็จะมี
อืม
body part insurance อะไรเงี้ยอะไรแปลกๆเขาก็
อืม อืมอันนี้ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม
จะมีทำได้ อันนี้ไม่ถึงไม่ผมไม่ได้ทำพวกนั้นพิสดารหน่อย
ไม่ อย่าใช้คำว่าพิสดารสิเขาแบบว่าออกแบบให้เหมาะกับคนนั้นอะไรอย่างนี้ไงอันนี้แค่ลงทุน
<laughs> ๆใช่ใช่ใช่ ครับ
ต้องดึงการลงทุนอะไรมาผสมกับประกันมาไม่ต้องเพราะเราลงทุนไอ้นี่อยู่แล้วเนาะเต็มเต็มของเราอยู่แล้ว
ความจริงจริงแล้วมาเวลาดูเราก็ต้องดูว่ามัน product แต่ละเพราะมัน risk factor มัน risk factor เดียวกันครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปซื้อunit
อืม
link ที่ลิงก์กับ SET 50
อืม
แล้วเราก็ยังไปลงทุนในกองทุนของ SET 50อีกมันก็ซ้ำกัน
อืม อืมอืม
มันก็ไม่ได้ diversify
อ่า
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อ เราลงทุนในเซ็ต50แล้วเราก็อาจจะเลือกที่จะ diversify ไปซื้อ unit link ที่มันไปลิงก์กับ หุ้น European stock หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อืมอืมอืมเป้าหมายทางการเงินตอนนี้อยู่ที่ไหนคะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงของคุณเป้เอง
อ๋อผมคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ครับผมว่า
เอายิ่งบอกคิดไม่เหมือนคนอื่นยิ่งอยากฟังเลยเนี่ย
ปัญหาของ โดยรวมแล้วทั่วไปเนี่ย ไอ้เป้าหมายทางการเงินเนี่ยมันเป็น moving goal
อื ม
moving goal ก็คือว่าเวลาที่เรามองไปแล้วเราบอกว่าเราคิดว่า มี20ล้านพอไปถึง23มา20ล้านไม่พอต้องไป50 50ต้องไป100ไปเรื่อย
อืม
ๆมีพระอาจารย์คนหนึ่งเคยบอกว่าคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ย ไม่ใช่คนที่มีสินทรัพย์มากที่สุด
อืม
แต่เป็นคนที่มีความต้องการน้อยที่สุด
โห
ก็ไม่ได้แปลว่าให้กลายมาเป็น
อาจารย์อะไรเนี่ยอาจารย์อะไรบอกชื่อก่อนเร็ว
ไม่เป็นไร
โอ้แน่นอนเนาะ
ครับ
เนาะ
ซึ่งผมว่าก็มันก็ทำให้เราคิดนะว่าจริงๆมันเกี่ยวกับ
อืม
psychology ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ถามว่ามันก็เราก็อยากอยู่ในไลฟ์สไตล์
จริง
ที่มันนั่น
อืม อืม
ครับ
ก็เลยไม่ยอมบอกเป้าหมายอยู่ดีอ่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอคนแบบว่า เอ้ยตั้งเป้าสมมติเกษียณด้วยเงิน20 ล้านพอใกล้20ปุ๊บมันจะแบบ
ครับ อ่า
เฮ้ย30เราก็ทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ยถูกไหมถูกไหมเออ
อ่าใช่ใช่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่า
เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมอืม
แต่ตราบใดที่เรา happy กับการทำอยู่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็เป็น
อืม
balance มันก็ต้องแยกระหว่าง
อืม โอ้ยแต่เมื่อกี้คำคมอ่ะเห็นมาถามหาชื่อเลยอาจารย์อะไรอาจารย์อะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ ยิ่งมีความต้องการน้อยลงเท่าไหร่ อันนั้นแหละคนรวยรวยจริงๆ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเป้มากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมว่าปัญหาของ โดยรวมแล้วทั่วไปเนี่ย ไอ้เป้าหมายทางการเงินเนี่ยมันเป็น moving goal moving goal ก็คือว่าเวลาที่เรามองแล้วเราบอกว่าเราคิดว่า มี20ล้านพอไปถึง23มา20ล้านไม่พอต้องไป50 50ต้องไป100ไปเรื่อยๆมีพระอาจารย์คนหนึ่งเคยบอกว่าคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ย ไม่ใช่คนที่มีสินทรัพย์มากที่สุด
อืม
แต่เป็นคนที่มีความต้องการน้อยที่สุดซึ่งผมว่าก็มันก็ทำให้เราคิดนะว่าจริงๆมันเกี่ยวกับ psychology ค่อนข้างเยอะ